ก็กราบสวัสดีคุณดูกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่น้องกายอีกเช่นเคยนะครับทุกคนพี่กายนะครับไม่ใช่น้องกายนะครับทุย นี่อยู่กับเกมนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอสิไอ้แต่หัวแกะ มาบีบตรงบีบแต่อะไร ลูกค้าอย่างนี้ใช้ไม่ได้เลย <laughs> ทุกคนครับก็ไม่ต้องพูดนะครับว่าวันนี้อยู่กับเกมอะไรเนาะวันนี้เราอยู่กับเกมจับซอมบี้มาทำน้ำปั่นครับทุกคนยูฮู โอ้โหเกมในตำนานจ้ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง หนึ่งเราก็เปิดร้านนะครับเปิดร้านเสร็จ ข้างล่างก็จะเป็นโหลนะครับทุกคนฮะ เป็นโหลที่เป็นซอมบี้ทุกคนเมื่อเรากดซอมบี้ไปนะมันจะขึ้นอย่างนี้ นี่ ถ้าครบ3ตัวเมื่อไหร่นะ มันก็จะปั๊มน้ำอย่างนี้ถูกไหม เพราะมันอย่างนี้ปั๊บลูกศรบอกให้กดนะครับกดเพื่อ speed นะครับคือใช้เกรดสีเขียวๆบนขวามือผมอะขวามือบนผมอะคืออัปเกรดไว้นะครับ เนี่ยอัพมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาข้างบนนี่ ลูกค้าเราจะซื้อด้วยแล้วมันก็ให้กดนะครับ นี่เราจะได้ตัวละครใหม่แล้วทุกคน โอ้โฆษณามาตอนไหนวะเนี่ย มาได้ไงอะ มาต่อ พอดีผมอ่านในหน้าจอทุกคนเกมนี้มันในคอมมันก็แบบค่อนข้างเก่ามันเริ่มไม่มีเนาะขออภัยด้วยเมื่อกี้โฆษณาขึ้นนะครับเขาไม่ได้จ่าย เรา <laughs> มาอันนี้คือจะเป็นโหลใหม่ทุกคนของซอมบี้นะครับ ก็กด buy ไปเลยครับ BUY buy ตู้นี้200ครับเรามีตังค์อยู่300ซื้อเลยครับชิง ครับโอ้ my god มีโหลใหม่เข้ามาก็คือเป็นน้ำบลูเบอร์รี่นะครับอันนี้เป็นน้ำมะนาวนะทุกคนมะนาวเปรี้ยวจี๊ด อันนี้เหมือนจะให้อัพเกรดนะครับทุกคน120แต่เราเก็บตังค์ไว้นะครับทุกคนไปเราไปล่าซอมบี้กันดีกว่า ยานนี่ก็จะมีประมาณอันนี้คือเหมือนเป็นยานอะไรอะ ยังไม่สามารถใช้ได้ทุกคนไว้แบบปลดล็อกประจำด่านประมาณนั้น ยานที่จะใช้ได้จะเป็นยานสีเขียวทุกคนโอเค อุ้ยวันนี้ก็ บรรยากาศปล่อยหัวสมองครับกดหัวสมองแล้วไปอยู่ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็กดชาร์จนี่ครับมันจะยิงอย่างนี้ ตัวสีฟ้าปุ๊บไอ้บลูเบอร์รี่ตายไป ปล่อยสมองครับปล่อยสมองปึ้งวิ่งวิ่งวิ่งออกมาให้ข้าจับซะดีๆ อุ้ยตัวนี้ มีโล่ทุกคน อุ้ย ทุกคนมันจะหนีเข้าป่า อุ้ยเกือบไปครับถ้ามันหนีเข้าป่านี่เราจบอดแจ็คพอตเลยครับอีกตัวนึง สวยครับ เอามานี่ อุปกรณ์เริ่มต้นนะครับทุกคน ไป ข้าจะเอาแกไปจับทำน้ำมัน เจ้าซอมบี้ แม่ทุกคน นี่ครับเราจะได้เกรดเพิ่มก็ตอนเมื่อเราจับซอมบี้ครบตามกำหนดหลอดนะครับเราจะได้เกรดทุก1เกรดโอเค เรากลับบ้านกันดีกว่า พอเราได้มาแล้วนะทุกคนนะครับเราก็กดตัวนี้ไปเลยครับช่องนี้3ตัว2 3กดอย่างนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ skill ปืนนะครับให้กดเลื่อนมาข้างบนนะครับแล้วก็มา กดตรงที่ฉมวกเรานะครับอัพไปเลยโอเค ได้ภารกิจใหม่ อันนี้คือให้ซ่อมนะครับหมายถึงซ่อมของเครื่องนะเครื่องของนี่เลมอนนะครับนี่ไง อัปเกรดจากแก้วละ10 บาทจะกลายเป็นแก้วละ15 20 25นะทุกคนโอเค อัพไปครับแล้วเราจะได้จำนวนของเพิ่มขึ้นจาก10แก้วจะได้เป็น20แก้วครับทุกคน โอเค เมื่อเราอัพเสร็จแล้วนะทุกคนเราก็ ต้องมาเอาน้ำเจ้าบลูเบอร์รี่เนี่ยครับทุกคนให้ครบ10แก้วตามที่ quest มันกำหนดนะครับฮะ มันจะพอไหมพอนะครับทุกคนถ้าทุกคนแบบแบบมันช้าจังวะให้ทุกคนกดเกรดเลยได้เลยนี่แหละ รอหน่อยทุกคนโอ้โหลูกค้าเร่งเข้ามา มา ทุกคนเห็นขวามือล่างผมไหมที่มันขึ้นสีเขียวโอ้โหมีเสียงเอฟเฟกต์นั้นท่อดัง <laughs> ทุกคนเห็นไหมนั่นแหละคือสามารถเล่นได้นะทุกคนมาอธิบายก่อน ถ้าขึ้นสีเขียวเนี้ยเล่นได้แต่ถ้าสมมุติขึ้นเป็นตัวเลขอ่ะนั้นรอ cooldown ครับ ประมาณนั้น ขาดอีกแก้วหนึ่งครับทุกคนไป ขอแก้วหนึ่งครับ เสิร์ฟมาให้น้องผู้หญิงนี่หน่อย รอจนปากเบิร์นแล้ว สวยครับ quest สำเร็จ2ต่อไปนะครับ เหมือนเราจะได้รับภารกิจล่านะครับล่าพวกแบบซอมบี้แล้วเราจะได้รับโล่รางวัลนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ปืนตะข่าย ฮะแล้วก็ซ่อมนะครับเจ้าบลูเบอร์รี่นะครับ แล้วเราก็ได้รับอีก2เกรด นี่ครับโอ้โหโซโอ้ I am อะไรหรอ นี่มันคือแรงค์นะครับเหมือนเป็นโล่เกียรติยศนะครับในการจับซอมบี้นะครับเอามาทำน้ำปั่น <laughs> โอเคโอเคครับ ฉันเข้าใจแล้ว โอเค นี่ครับหลอดนี้ถ้าเต็ม5ปั๊บเราก็จะมาหลอดนี้หลอดไปเรื่อยๆครับทุกคนเฮ้ยจะมาบีบตรงบีบแต่อะไรวะ quest แรกของเราก็คือขายครับให้ได้ยอด50ยอดแล้วก็ซ่อมเจ้าบลูเบอร์รี่นี้ เอาตังค์ไม่พอนะครับเราต้องไปหาตังค์ก่อน แล้วก็ซื้อนี้600นะครับรายจ่ายจากเริ่มเยอะแล้วครับทุกคน เกมนี้รายจ่ายเยอะนะครับทุกคนบอกตรงๆต้องฟาร์มตังค์ให้หนานะ ฟาร์มตังค์ให้หนานะครับทุกคนนะครับ ปล่อยหัวสมองไปเลยแล้วก็ไปยืน เฮ้ย2ตัวรวบเลยครับ รออะไรอ่ะ ไปทางไหนดีวะ เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้แม่ง ตายไอ้บลูเบอร์รี่ฉันต้องการตัวแก เพื่อเอาไปทำตังค์เว้ย เฮ้ยค้างคาวระวังนะทุกคนชนไปทีนึง ชนไปทีนึงนี่มึนเลยนะครับทุกคน โอเคเราต้องกำจัดนะครับมันเป็นอุปสรรคในการ เฮ้ย เจาะครับถึกก่อถึกก่อไอเหลือง นี่ครับทุกคนมันก็จะได้โล่เกียรติยศอย่างนี้ปึ้ง เต็มครับ โอ้ my god โอ้ทำเราได้แบบ ปลดล็อกเกียรติไอโล่เกียรติยศนะครับทำไมลิ้นชอบพัน <laughs> ทุย นี่ครับทุกคนได้เกียรติอีกหนึ่ง นี่ กลับไปกันที่ ร้านขายของเราดีกว่าโอ้โห97 บาทได้700เนาะมันไม่คุ้มอะ กดไปเลยครับกดไปเลย ไม่รอช้ากด speed ครับ กด speed ครับ ตอนนี้เราต้องการใช้ตังค์นะครับทุกคนกด speed ไปก่อน ตอนนี้คือยานพาหนะเรารออีก1 นาทีโอ้โห my god ใช้1เกจเพื่อปลดล็อกเดี๋ยวปลดล็อกเลยครับทุกคน เราต้องหาตังค์ครับตอนนี้จะเป็นต้องใช้ตังค์ ไปครับ รออะไรอะ ซ่อมนี้เท่าไหร่300เหรอได้เลยนะทุกคนซ่อมเลยครับ จังหวะนี้เราก็ต้องไปหาเงินนะครับทุกคน เฮ้ยเราใช้สิทธิ์ดีกว่าเดี๋ยวเราใช้สิทธิ์ my god ไปอีกครับ ปิด ขออีกสัก300ได้ไหมเฮ้ยขออีกสัก200กว่า200กว่าผมจะเอามาซื้อนี่นะครับทุกคนซื้อตะข่ายครับ เอาไว้แบบการยิงไม่แบบยิงพลาดเนี่ยทุกคนเราจะได้ ใช้ตะข่ายเนี่ยครับในการจับซอมบี้นะครับ ไม่น่าจะพอทุกคน ไม่พอมันเท่าไหร่อ่ะ600เลยเหรอ ต้องไปหาทุกคน หาเลยครับ รออะไรอ่ะ เราใช้เกรดในการซื้อมันมานะครับมา เฮ้ย เรียบร้อยล่วง2ด่านนี้มีซอมบี้แค่2ตัวครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่2ตัวเดียว5ตัว เฮ้ยตัวนี้จะเข้าป่า ตลกอะไรครับหนูตายนะ เรียบร้อยจอดต่อครับ ผมไม่ค่อยชอบเลยทุกคน <coughs> เสียงแหบ มันมีไม่ใช่ตัวแค่แบบหุ่นนี่นะมันมีแบบใส่กระป๋องก็มีทุกคน <laughs> ใส่กระป๋องก็มีครับ โอเคครับ เราพอจะได้ตังค์นะครับสัก600อุ้ย600แล้วเหรอ เราก็สวยดิ ก็เอาไปซื้อเลยครับเรียบร้อย ปลดล็อก quest ใหม่ อุ้ยเราได้ตัวนี้แอปทุกคนเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นลุตู้ละเท่าไหร่อ่ะโอ้โหตู้ละ500ก็ค่อนข้างจะแพงนะครับ ไม่พอ อันนี้คืออัพเหรอ250อันนี้ซื้อยานใหม่250อ๋อ ก็หมายถึงว่ามาซื้อตรงนี้ทุกคนกดตรงรูปบวกนะครับ อ่ะฮะ เพิ่มยานในการออกไปจับซอมบี้ให้เยอะขึ้นนะครับโอเคแต่ตอนนี้ขอไปจับก่อนแล้วกันนะครับได้ตะข่ายมาแล้ว1อัน เดี๋ยวผมจะสอนนะครับในการใช้ตะข่ายนะครับก็คือเห็นลูกศรที่มันสอนไหมครับอันนี้คือเปลี่ยนนะครับสลับโอเคสลับนะครับไป เฮ้ยระวังตัวคอนนะครับมันค่อยเอ้ย อย่างนี้นะครับทุกคนมันจะยิงประมาณนี้ครับ มันจะประมาณนี้เนาะ เฮ้ยเฮ้ยนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ทันจริงๆนะปุ๊บนี่เลยใช้ตะข่ายเลย ถ้าอย่างนี้ชิวๆครับ ชิวๆครับชิวๆครับเก็บหมดครับ6ตัว ตะข่ายมันจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนมันจะแบบช่วยเราแบบทุ่นแรงในการเคลื่อนไหวได้ ไปกันต่อครับทุกคนโอ้โหรอบนี้ได้2เกรดเลย ตอนนี้มี300ใช่ปะก็ต้องอัพไปก่อนนะทุกคนโอเค เออฮะ เอาไงต่อก็ต้องกด speed นะครับทุกคน speedrun เฮ้ยถ้าอัพนี่ราคาจะขึ้นเป็น20 บาทเหรอ อ๋อไม่ใช่ราคาก็จะเป็น5 บาทแล้วก็ น้ำก็จะเป็น20แก้วเหมือนเดิมเหมือนอัพแบบอัพเกรดขึ้นมา ตอนนี้ร้อนตังครับเร็วๆด่วนๆไปซื้อยานเพิ่มครับทุกคน <laughs> ราคายาน200กว่าบาทซื้อได้แล้วนี่ ซื้อเลยครับทุกคนเรียบร้อย ทำสัญญากับ คนขายยานนะครับ อันนี้คือ5เกรดนี่คือหมายถึงซื้อนะครับซื้อตาข่ายเพิ่มนะ แต่ผมไม่ซื้อหรอก ระวังงูด้วยนะครับทุกคน <laughs> ขอกำจัดงูก่อนแล้วกันเพื่อเป็นอุปสรรค อุ้ยมันหนีว่ะกระโดดหนีเหรอ อุ้ยมันกระโดดหนีเฮ้ยอุ้ยผมไม่แม่นเลยว่ะแม่ง เกือบจะหนีไปไหนหนู เรียบร้อยยืนเอ๋อ อุ้ย ตะข่ายควบคู่เลยได้ไหม ไม่ต้องหรอก มันไม่ขนามือผมหรอก อุ้ย อุ้ยตายตายดีรออะไรตุย รออะไรอ่ะ แป้งเข้าไปหนึ่ง สวย ดีมาก ตอนนี้คือเราต้องซื้อใช่ไหม ไม่ทันใจอะทุกคนเกมนี้ก็เล่นง่ายๆทุกคนเป็นไงบ้างไงทุกคน ง่ายสุดเลยนะครับทุกคนเกมนี้ ก็ไปหาโหลดกันเล่นได้นะครับพิมพ์คำว่าซอมบี้นะครับหรือไม่ก็พิมพ์ว่าซอมบี้น้ำปั่นนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นนะครับ หน้าเกมก็จะเป็นหน้าปกสีเขียวนะครับทุกคน <laughs> เป็นตัวเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ยแหละที่ผมเล่นอยู่ครับ ก็ขอบคุณมากครับทุกคนสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับทุกคนก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับมาสอนเล่นไปคร่าวๆเนาะสอนเล่นคร่าวๆ จริงๆมันมีมากกว่านี้ครับทุกอาวุธนะครับมันมี ลูกเล่นในการเล่นนะครับกับดงกับดักระเบิดนะครับไอพ่นเนาะ แล้วก็อันนี้เนาะมันมีลูกแบบ ทุกแบบ หลากหลายการเล่นนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าสนุกอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วสั่นกระดิ่งเป็นทั้งหมดนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปของกายนะครับสำหรับวันนี้กายขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you ครับเจอกันในคลิปหน้า Go เฮ้ยอย่ามาบีบแต่ดิวะ